กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรรุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวยครั้งที่ เจ็ดสิบแปด วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่ หนึ่งทับสาม ค่ะ บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาวญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุ สัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรูเป ขิริสีขรตเต จันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนะคาหเนเคหาวะตุมหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชลสลวิสเมยขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสักกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานิถาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเข สัพเพวภูตาสุมาณาภวันตุอโทปิสักกจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามิทัสสัพเพเมตังกโรธามนุสยาปชายะทิวาจระโตจะหารันติเยพลิงตัสมาหิเนรักขถะอปมตายังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเขสุวังยังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสวัสดิโหตุขะยังวิลาคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนาเตธัมเมนะนะสมัตถิกินจิอิทัมปิสัมเมรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสวัสดิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสวัสดิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตตะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตสัจเจนะสวัสดิโหตุเยสุปยุตามนัสสาทัตเหนะนิกามิโนภูตมสาสนัมหิอิเตปฏิปตาอมตังวิหยหาลัทธามุทานิพุติงพุตมนาอิทัมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะทินจะคีโลปทวิงสิโตสิยา จาตุพิวาเตอภิสัมปกัมปิโยตทูปมังสุปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเคระตะนังปานีตังเอเตสัจเจนะสุวันิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยสุนะสุเทติตานิ กินจาปิเตโหติภุสปมตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัสทัสสนสัมปทายะตยัสสุธัมมาสหิตาภวันติสักกายวิธิขิติตัญจะศีลพตังวาปิยทัตติกินจิตตูหะปาเยหิปวิปมุตโตจะชามัน จะจาพิธารานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปปะกังกายเยนะวาจายุทเตตสาวาอาภัพโภโสตัสสะปกิจทายะอภัปตาทิตปทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุ วนาปภุมเพยถาภูสิตักเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเหตทูปมังธรรมวลังอธิสยินิพพานิคาปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหาโลอนุตตโรธัมมวลังอเทสยิอิทัมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัจจิตตายติเกภวสมิงเตนะคีพิชาวิรุณหิชันทา นิพพินติทีลายทายัมปทีโปอิทัมปิสังเคระตะนังปานีตังเอเตสัจเจนะสุวันติโหตุยานิสาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเขตถาคตังเทวรสโกชุตังธัมมังนัมสสามสุวันติโหตุ ยานิถะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิ อันตริเข ตถาคตังเทวมนุสภูชิตังธัมมังนัมมัสสามะสิวัสุวัติโหนตุ ยานิถะภูตานิ ภุมมานิวายานิอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสภูชิตังสังฆังนัมมัสสามะสุวัติโหนตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริตระบทย่อ สัพพโลกวินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพวเลมติกันโต นิพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสันตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสอง อทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา ขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตตะโคภควา ภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัพพโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินา โมหคินาอทิตังชาติยาชารามรเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัพพโสอทิโตยัมปิทังโสตสัพพสัพปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชารามรเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ ฆานังอทิตังคันธาทิตาคานวิญญาณังอทิตังคานสัพพโสอทิโตยัมปิทังคานสัพพสัพปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหโทหักขินาอทิตังชาติยาชารามรเรนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาอทิตาละสาอทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัพพโส อทิโตยัมปิทังชิวหาสัพพสัพปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชารามรเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิกายโยทิโตปุถะพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัพพโสอทิโตยัมปิทังกายสัพพสัพปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาจารามรเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ มโนทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัพพโสอทิโตยัมปิทังมโนสัพพสัพปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชารามรเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ เอวัง ปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปิ นิพพินทติ จักขุวิญญาเณปิ นิพพินทติ จักขุสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง จักขุสัพพัสสปัจจยา อุปปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ สัทเทสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเณปิ นิพพินทติ โสตสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง โสตสัพพัสสปัจจยา อุปปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ฆานัสมิงปิ นิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ สัทเทสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเณปิ นิพพินทติ โสตสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง โสตสัพพัสสปัจจยา อุปปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ฆานัสมิงปิ นิพพินทติ คันเทสุปิ นิพพินทติ ฆานวิญญาเณปิ นิพพินทติ ฆานะสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง ฆานะสัพพัสสปัจจยา อุปปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ชิวหายาปิ นิพพินทติ ละเสสุปิ นิพพินทติ ชิวหาวิญญาเณปิ นิพพินทติ ชิวหาสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัพพัสสปัจจยา อุปปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ กายสมิงปิ นิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเณปิ นิพพินทติ กายสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง กายสัพพัสสปัจจยา อุปปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นะมัส มานัสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเณปิ นิพพินทติ มโนสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัพพัสสปัจจยา อุปปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชติ วิราคา วิมุตติ วิมุตตัสมิง วิมุตจะ วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง ธัมมจริยัง กตังกรณียัง นาปรัง อิทธัตตายาติปชานาตีติ อิทัมโวจะ ภควา อัตถมนาเต ภิกขุ ภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยากรณสมิง ภัญญมาเน ตัสสะ ภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะ อาสะเวหิ จิตตานิ วิมุตติงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อมันเตสิ รูปัง ภิกขเว นะตัง รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสะ นะยิทัง รูปัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะ รูเป เอวังเม รูปัง โหตุ เอวังเม รูปัง มา โหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปัง อนัตตา ตัสมา รูปัง อาพาทายะ สังวัตตันติ นะ ละภติ รูเป เอวังเม รูปัง โหตุ เอวังเม รูปัง มา โหสีติ เวทนา อนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสา นะยิทัง เวทนา อาพาทายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะ เวทนายะ เอวังเม เวทนา โหตุ เอวังเม เวทนา มา อโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนา อนัตตา ตัสมา เวทนา อาพาทายะ สังวัตติ นะจะ ละภติ เวทนายะ เอวังเม เวทนา โหนตุ เอวังเม เวทนา มา อโหสีติ สัญญา นัตตา สัญญา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสา นะยิทัง สัญญา อาพาธายะ สังวัตเตยะ ละเภทะจะ สัญญายะ เอวังเม สัญญา โหนตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสีติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว สัญญา อนัตตา ตัสมา สัญญา อาพาธายะ สังวัตติ นะ จะ ละภะติ สัญญายะ เอวังเม สัญญา โหนตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสีติ สังขารา อนัตตา สังขารา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสังสุ นะยิทัง สังขารา อาพาธายะ สังวัตเตยุง ละเภทะจะ สังขาเรสุ เอวังเม สังขารา โหนตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว สังขารา อนัตตา ตัสมา สังขารา อาพาธายะ สังวัตตันติ นะ จะ ละภะติ สังขาเรสุ เอวังเม สังขารา โหนตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ วิญญาณัง อนัตตา วิญญาณัญจะ หิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสา นะยิทัง วิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตเตยะ ละเภทะจะ วิญญาเน เอวังเม วิญญาณัง โหนตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสีติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว วิญญาณัง อนัตตา ตัสมา วิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตติ นะ จะ ละภะติ วิญญาเน เอวังเม วิญญาณัง โหนตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสีติ ตังกิง มัญญถา ภิกขเว รูปัง อนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง
มาแล้วครับ
ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ นะเมโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว เวทนา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว สัญญา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว สังขารา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว นิจจัง วิญญาณัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตัสมาติหา ภิกขเว ยังกิญจิ รูปัง อตีตานาคะจุปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยันทูเลสันติเกวา สัพพัง รูปัง เนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ เนโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ยะถา เมโส อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิ เวทนา อตีตานาคะจุปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทูเลสันติเกวา สัพพาเวทนา เนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต เมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปญญา ทัฏฐัพพัง ยากาจิ สัญญา อตีตานาคะตุปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเรสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตัง มะมะ เนสุหะมัสมิ นะเมโสเม อัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปญญา ทัฏฐัพพัง เยเกจิ สังขารา อตีตานาคะตุปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา เยทุเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตัง มะมะ เนสุหะมัสมิ นะเมโสเม อัตตาติ โนเห เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปญญา ทัฏฐัพพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อตีตานาคะตุปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตังวา ยันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตัง มะมะ เนสุหะมัสมิ นะเมโสเม อัตตาติ โนเหตัง เมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายะปิ นิพพินทติ สัญญายะปิ นิพพินทติ สังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาเน วิญญาณสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิราชติ วิราคาวิมุตติ วิมุตตัสมิง นิมุตตเมติ ญาณังโหติ ขีณาจาติ วิสุตัง พรหมจริยัง กตัง กรณียัง นาปรัง อิฏฐตายาติปชานาตีติ อิตมะโวจะ ภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงจะ ปะนะเวยากรณัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานัง ภิกขุนัง อนุปาทายะ อาสาเวหิ จิตตานิวิมุตติงสุติ